จะเป็นวัดยอดขุนพลเวียงกาหลงครับ วัดยอดขุนพล เวียงกาหลงครับเวียงกาหลงวัดยอดขุนพล ชื่อวัดเขาจริงๆนะครับวัดยอดขุนพลเวียงกาหลง นั่นเองครับ ดีนะครับวันนี้เรามาเที่ยววัด สวยงามอีกวัดหนึ่งนะวัดเวียงกาหลงครับ ครับกาสีขาวครับ วัดแห่งนี้นะครับ กาหลงครับกาหลงกาสีขาวกาเผือกนั่นเองครับมาชมความงดงามของวัดพระธาตุเวียงกาหลงครับ สวยครับ วัดเวียงกาหลงครับผม ครับมาดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลย กาเผือกครับกาเผือก ของเวียงกาหลงตรงนี้ครับ นะครับเวียงกาหลงครับ ความสวยงามครับนี่ก็เพิ่งสร้างใหม่ นี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์นะครับวิวทิวทัศน์ ด้านอำเภอแม่ขะจาน ทางโน้นนะครับทางโน้นจะเห็น พระธาตุบนภูเขาสูงโน้นนะครับ ก็อีกวัดหนึ่งนะอยู่ข้างบนนะครับ ครับ ภาคโน้นนะครับจำว่าชื่อวัดอะไรไม่ได้นะ วัดเวียงกาหลงครับ วัดสวยวัดหนึ่งครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับเป็นยังไง เวียงกาหลงครับเวียงกาหลง อันนี้ก็เป็นเจดีย์สร้างใหม่ครับเป็นเจดีย์สร้างใหม่ ของวัดเวียงกาหลงแห่งนี้ เดี๋ยวไปดูพุทธรูปกันครับ วัดเวียงกาหลงแห่งนี้ ครับสถานก็ไปครับสวยงามครับบรรยากาศของวัดแห่งนี้ครับ วัดเวียงกาหลง ครับไปชมความงดงามด้านโน้นครับอยู่ที่รูปกา กาเผือกครับกาเผือก ส่วนกาหลงแห่งนี้นะครับ กราบไหว้พุทธรูปทางด้านโน้นครับ เวียงกาเวียงกาหลง ความงดงามของวัดเวียงกาหลง รูปที่ด้านใน ไปชมความงดงามด้านในกันครับซุ้มประตูเข้านะครับเวียงกาหลงครับสวยงามครับวัดนี้ เป็นวัดที่สวยสดงดงามวัดหนึ่งเลยครับนี่ครับวัดเวียงกาหลง วิวทิวทัศน์นะครับด้านนอกนะครับ ดูความงดงามครับ วัดเวียงกาหลงครับวัดเวียงกาหลง สวยงามมากครับ นี่ครับเวียงกาหลงเป็นซุ้มประตูทางด้านทิศตะวันออกครับตรงนี้นะครับ ทิศตะวันออกครับ วัดเวียงกาหลงครับความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับ สวยงามมากครับภาพพุทธประวัติต่างๆวัดแห่งหนึ่งของ อำเภอเวียงป่าเป้าครับจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะ วัดหนึ่งที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ วัดเวียงกาหลงครับ ครับตำบลแม่ขจานอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ไม่ได้ขึ้นเขาอะไรนะครับใครผ่านมาทางเส้นนี้ก็แวะมาเที่ยวนะครับมาทำบุญที่วัด เวียงกาหลงแห่งนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วัดเวียงกาหลงครับ